รักตัวเองต้องทำอย่างไร ความรักที่ยิ่งใหญ่คือการรักตัวเอง รักตัวเองโดยการไม่นำเรื่องร้อนใจ ท้อใจ หงุดหงิด กังวลใจ โดยเฉพาะเรื่องที่ตัดรอนกำลังใจในการสร้างบุญบารมีมาคิด เพราะการทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรเลยกับการทำร้ายตัวเอง เนื่องจากใจของเรานั้นเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง หากคิดไปในเรื่องร้อนใจ ก็เหมือนกับการชักศึกเข้าบ้าน เป็นการทำให้แต่ละวันผ่านไปอย่างมีความทุกข์ เหมือนไฟที่เกิดขึ้นในใจ ย่อมเผาไหม้จิตใจให้เร่าร้อน โดยที่แม้คนที่เรารักที่สุด ก็ไม่อาจช่วยอะไรได้ เพราะเขาไม่สามารถทำใจให้สงบแทนเราได้ ดังนั้นหากรักตัวเองต้องหัดปล่อยวาง และสามารถให้อภัยต่อข้อผิดพลาดของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หากเราทำได้เช่นนี้ เราจะมีความสุข ปลอดกังวลอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งหากฝึกใจให้ได้อย่างนี้จนคุ้น สิ่งนี้จะส่งผลอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรมของเราเอง เพราะใจจะปราศจากเครื่องเหนี่ยวรั้ง ทำให้หยุดนิ่ง ตั้งมั่น ตรงฐานที่เจ็ดได้เร็ว เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย และเมื่อเข้าถึงแล้ว เราจะเกิดความรัก และความเมตตาอันไม่มีประมาณ เพราะใจเราจะเป็นสุข จนกระทั่ง อยากขยายความสุขนี้ไปสู่คนรอบข้างและเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน